ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามทางช่อง YouTube The Green นิคมพัฒนาทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมมีสินค้ามารีวิวให้ชมทุก ให้ทุกท่านได้ รับชม มีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถติ ชมได้นะครับ เชิญชมครับ มีสินค้า ที่มา ลองใช้กับการซีลอาหารให้ สด อยู่เสมอนะครับ เป็นเครื่องซีลอาหารที่ใช้เหมาะสำหรับใช้ในในบ้านในครัวเรือนนะครับ เรามาแกะกันดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เชิญชมกันเลยนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับที่แถมมาให้ก็มีถุงซีลนะครับจำนวนสิบห้าใบนะครับ ถุงซีลขนาดยี่สิบคูณสามสิบนะครับ แล้วต่อมาก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นกระดาษคู่มือพร้อม เม็ดฮอน ที่จะแต่งรูปของเขา ส่วนประกอบของเครื่องก็จะมีหนึ่งมีสาย สายไฟนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะห่อ พลาสติก กันกระแทกด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามามาดูวิธีการใช้งานนะครับ อ่าเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็อันดับแรกเลยหนึ่งก็เตรียมสายไฟ ที่เขาให้มาเสียบ ตัวเครื่องอยู่ข้างหลังนะครับ พอเสียบสายไฟเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไป อันนี้กระดาษนี้เขาลองมาให้นะครับข้างใน แล้วก็มีถุงที่แถมมาทดลองการใช้งานนะครับ นำถุงนี้มานะครับ วาง ต้อง ต้องใส่ วัตถุดิบ ในถุงนี้ แล้วก็จัดเรียงสินค้าให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถุง แล้วก็เตรียมแพ็คเตรียมซีลนะครับ ก็ปิดฝาให้อยู่ตรงกลางนะครับ ปิดฝาแล้วก็กดลงแล้วก็มีที่ปุ่มล็อกสไลด์สองข้างนะครับ ข้างนี้ข้างนี้ เราก็เลือกโหมดนะครับ มันจะมีโหมดให้เลือกตามเมนูที่เขาบอกมา นี่เลย ในกระดาษเมนูจะเลือกซีลแห้งซีลเปียกมันมีให้เลือกห้าระดับนะครับรุ่นนี้นะครับใช้ได้ใช้ดี อ่าแล้วเดี๋ยวมาชมคลิปอีกต่อไปในการซีลอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะซีลอาหารให้ชมนะครับระหว่าง คือเตรียมอาหาร จะมี ไก่แดดเดียวหมูแดดเดียวเดี๋ยวคลิปต่อไปมาติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณครับ